สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกับเมย์อีกแล้วนะคะ ในช่อง Paradise Tarot of Love ดินแดนแห่งคนสายมูค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมใหม่และขอบคุณ Subscriber ที่น่ารัก และการกดไลค์ที่มอบให้กับเมย์นะคะ วันนี้ค่ะเมย์จะมาเช็คดวงให้กับชาวราศีมังกรนะคะ ในเดือนมกราคมนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาเริ่มเปิดไพ่ให้กับคุณก่อนเลยดีกว่าค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการอ่านของเมย์เป็นการอ่านแบบ General Reading นะ เมย์สุ่มพลังงานอ่าน เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีตรงกับคุณบ้าง ไม่ตรงกับคุณเลย หรือว่าอาจจะไม่ได้ตรงกับคุณในทุกๆคลิปนะคะ เพราะฉะนั้นดูเพื่อความสนุก ดูเพื่อความบันเทิงนะ เพราะว่าเมย์สุ่มพลังงานอ่านจริงๆ แล้วเมย์ก็ไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดของคุณในการทำนายดวงนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบแรกของคุณกันเลยนะ ของ part คนโสดก่อนนะคะ แล้วก็จะเปิดในส่วนของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคู่รักที่มีประเด็นมีปัญหานะคะ ต่อท้ายคลิปนะ ว้าว คุณชาวราศีมังกรนะคะ เมย์มองว่าคุณนะคะ จะได้เจอกับคนที่เขาเป็น twin flame ของคุณ หรือว่าตัวคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างกับเขาอะนะคะ ค่อนข้างเยอะ ในเดือนมกราคมนี้อะค่ะ คุณจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย มันได้ถูกวนกลับมา มันมีแรงดึงดูดเข้าหากันอะค่อนข้างเยอะในบางท่านนะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกับ twin flame ของคุณนะคะ ถึงเวลาที่จะต้องวนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาให้ไพ่ทาโร่ขยายกันหน่อยนะคุณชาวราศีมังกรนะคะ คือเมย์อยากจะบอกว่า มันมีใครบางคนนะคะ ที่แอบส่องแอบมองคุณมาสักระยะหนึ่งแล้ว และคนคนนี้อะค่ะ เขามีบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่ได้บอกกับคุณ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ ก่อนหน้าเนี้ย มันอาจจะจบกันไปด้วยความรู้สึกเสียใจ แล้วก็จบกันไปด้วยความรู้สึกเศร้า แล้วก็รู้สึกเจ็บปวดมากๆ เขาเป็นคนที่คุณตัดเขาทิ้งไปแล้วอะค่ะ เป็นคนที่คุณน่ะได้ตัดสินเขาไปแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณมีกำแพงใส่คนคนนี้ไปแล้วเรียบร้อยค่ะ คุณไม่ได้พูดคุยกับคนคนนี้แล้วนะคะ ในบางท่าน แต่ว่าคนคนนี้ อย่างที่บอกว่าเขามีบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่ได้บอกกับคุณ เขามีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้พูดกับคุณ เขายังมีความลับบางอย่างที่ เขายังไม่ได้บอกกับคุณ แต่มันเป็นสิ่งที่คุณต้องรู้อะ คนคนนี้อะค่ะ จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งนะคะ ชาวราศีมังกรที่เป็นคนโสดนะ เมย์มองว่าการกลับมาของคนคนนี้อะค่ะ เขามาดีนะ คนคนนี้การกลับมาของเขา เขาจะกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับคุณ ในแบบที่ชัดเจนและจริงใจ เพราะว่าเขาอะได้รับรู้แล้วว่าคุณอะคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเขา และเขาอะรักคุณ คุณอะคือคนที่เขารัก และคุณอะค่ะคือคนที่เขาอยากที่จะใช้ชีวิตคู่ด้วย เขากลับมาในครั้งนี้เพื่อที่จะบอกความในใจกับคุณ และจะยื่นข้อเสนอให้กับคุณ และจะชัดเจนกับคุณ คุณจะได้รับรู้บางสิ่งบางอย่างที่คุณควรรู้ แต่ก่อนหน้านี้ค่ะ คุณไม่ได้รู้ ความสัมพันธ์เนี้ยแน่นอนเลยว่ามันทำให้คุณรู้สึกเสียใจมากๆ แล้วก็รู้สึกเจ็บปวดมากๆอะค่ะ แต่คนคนนี้เขาจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะ แต่งงานกับคุณ เพื่อที่จะดึงคุณกลับไปในชีวิตของเขา เพราะว่า คุณนะคะคือคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา แล้วก็เป็นคนที่เขาอะค่ะ อยากที่จะแต่งงานด้วย อยากที่จะอยู่ด้วยไปจนแก่จนเฒ่าเลยอะค่ะ คนคนนี้เขามาคิดได้ตอนที่คุณกับเขาอะได้ห่างหายกันไปแล้ว เขามาคิดได้ในวันที่เขาทำให้คุณเสียใจไปแล้วอะค่ะ คนคนนี้เขาอะอยากที่จะทุ่มเทความรู้สึกดีๆให้กับคุณ อยากที่จะทำอะไรดีๆให้กับคุณนะ เขาอะคิดเยอะคิดมากแล้วก็เครียดมากๆเลยค่ะ ช่วงเวลาที่เขาเผลอทำให้คุณรู้สึกเสียใจ คุณกับเขาอะทะเลาะกัน มีปัญหากัน คุณกับเขาอะค่ะอาจจะทะเลาะกันด้วยเรื่องของมือที่สาม ด้วยเรื่องของบุคคลที่สาม ด้วยเรื่องของสิ่งที่สาม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเพื่อน ในเรื่องของ บุคคลที่สามอะ มือที่สามนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เขา ครอบครัวเขา พี่น้องเขา หรือว่าเป็นในเรื่องอื่นๆ อย่างเช่นการงานในเรื่องของอาชีพของเขาอะค่ะ ที่เขาค่อนข้างที่จะใส่ใจนะคะ จนลืมเผลอนึกถึงคุณไปอะค่ะ มันเลยทำให้คุณกับเขาเนี่ยทะเลาะกัน และหลังจากที่ทะเลาะกันนะคะ คุณตัดเขาเลย คุณไม่สนใจเขาอีกเลย คุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้อะค่ะ ถูกค้างเอาไว้แบบนั้น คุณไม่ทำอะไรต่อในความสัมพันธ์นี้ คุณตัดเขาทิ้ง คุณเลือกที่จะเดินออกมาแบบที่เจ็บนะ แต่จะเดินออกมา เดินออกมาเพื่อที่มาซ่อมความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็หันมานะคะ เยียวยาความรู้สึกของตัวเองอะค่ะ มันเลยทำให้คนเนี้ยรู้สึกผิดที่ทำให้คุณอะเสียใจ การที่เขาทำให้คุณรู้สึกเสียใจอะค่ะ ตัวเขาเองก็แย่นะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่แย่ เขาไม่ได้ จากหน้าไพ่นะ เมย์แค่รู้สึกว่าเขาไม่ได้อยากที่จะทำให้คุณรู้สึกเสียใจ เขาน่าที่จะเผลอทำอะไรลงไปแบบ แบบไม่ได้คิดอะค่ะ จริงๆนะ ถ้า เขาอะไม่ได้มีตัวเลือกหรือว่าไม่ได้ มีมือที่สามในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไม่ได้ดึงบุคคลที่สามอะค่ะ เขาก็จะยุ่งในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือว่าไม่ได้ให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณ หรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ มันไม่มีชื่อเรียก ทีเนี้ยค่ะ การกลับมาของคนคนนี้เขาจะกลับมาเพื่อที่จะให้ความชัดเจนกับคุณ เพื่อที่จะมาขอคุณแต่งงาน เพื่อที่จะมาขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่ง เมย์มองว่ายังไงนะก็เป็นคนเก่าๆที่จะแวะเวียนเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ อืม ในบางท่านนะ มือที่สามจริงๆค่ะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยจบลง แต่เมย์บอกเลยนะว่าการกลับมาของเขาในครั้งนี้ค่ะ เขาคิดมาดีแล้ว เขาตัดสินใจมาดีแล้วค่ะ เขาจะกลับมาขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่ง ถ้าคุณกับเขายังไม่ได้เป็นแฟนกันน่ะ ยังไม่ได้แบบตกลงกันว่าเป็นแฟนกันอะไร เป็นคู่รักกันอย่างเงี้ยค่ะ คนคนนี้ทำให้คุณน่ะรู้สึกอกหัก คนคนนี้หักอกคุณ หรือว่าเขาไม่ให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณ คุณเลยเลือกที่จะเดินออกมา เพราะว่าคุณนะคะมีความรักให้กับเขา แล้วก็มีความจริงจังจริงใจนะคะ ให้กับเขา แต่ว่าณเวลานั้นน่ะเขามองไม่เห็น หลังจากที่ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะค่ะ มันถูกแยกออกจากกัน คนคนนี้เรียนรู้แล้วก็รู้สึกคิดทบทวนในเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เขากลับไปคิดทบทวนเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา แล้วมันทำให้เขาได้คำตอบว่าคุณอะคือคนที่ดีที่สุด คือคนที่เข้าใจเขามากที่สุด แล้วก็คือคนที่แบบคอยอยู่เคียงข้างเขามาตลอดเลยอะค่ะ คนคนนี้เลยที่ คนคนนี้เขาเลยคิดที่จะกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ เพื่อที่จะฟื้นคืนชีพความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งอะนะคะ ตัวเขาอะแอบส่องคุณมานานละ ส่องแล้วเซ็งด้วยนะ ส่องแล้วเซ็งมากเลยค่ะ เขาเซ็งมากเลยนะกับช่วงเวลาที่ไม่มีคุณ เขาส่องคุณผ่านโซเชียลมีเดีย ถ้าคุณบล็อกเขานะ เขาใช้ account อื่นส่องคุณ คนคนนี้ค่ะ ส่องคุณจากโลกออนไลน์ แล้วเวลาเห็นคุณอัพรูป แล้วเวลาที่เห็นคุณมีความสุขนะ เขาเซ็งมากเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าสิ่งที่เขาต้องการเนี่ย คือการมีคุณไว้ในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง เขาคิดถึงความน่ารักของคุณ ช่วงเวลาที่ไม่มีคุณเนี่ย เขาแย่มากเลยค่ะ มันเลยทำให้เขาอะอยากที่จะกลับเข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปกับคุณนะคะ เดี๋ยวเมย์ขอดูลัคนาราศีของเขาหน่อยค่ะ ธาตุลมค่ะ เมถุนตุลกุมค่ะ ราศีเมษ ราศีมีน ราศีมังกรค่ะ ราศีกุม เดี๋ยวเมย์ขอดูให้นางฟ้าหน่อยค่ะ จะบอกอะไรกับคุณ เขาอะค่ะ จะกลับเข้ามามอบความรู้สึกที่โรแมนติกให้กับคุณอีกครั้งหนึ่ง คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ ของคนคนนี้ การกลับมาของเขาในครั้งนี้มันจะไม่เหมือนเดิม เขาจะชวนคุณไปฮันนีมูนค่ะ คุณจะได้ใช้เวลาดีๆนะคะ ร่วมกันกับเขา เขาจะชวนคุณนะคะ ไปสวีทหวานนะคะ อืม คนเก่าๆแน่นอนค่ะ ที่จะกลับมาหาคุณนะ เขากับคุณเนี่ยอาจจะเหมือนแบบ มีเยื่อใยอะค่ะ ที่ผูกกันมาตั้งแต่อดีตชาติอะ มันเลยตัดไม่ขาดอะค่ะ ไพ่ Twin Flame อืม เมย์มองว่าการกลับมาของเขาในครั้งนี้อะค่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยค่ะ เขาจะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมาก มันเป็นช่วงเวลาที่แบบคุณห่างกัน แต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ ทำให้เขาได้เรียนรู้ แล้วก็ทำให้เขาอะค่ะ ได้คิดทบทวนเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามากขึ้นนะ ถ้าคุณรอคนคนนี้นะคะ รอคนเก่าๆที่จะกลับเข้ามาหาคุณเนี่ย เมย์มองว่ามันคุ้มค่านะที่คุณจะรอ เพราะว่าการกลับมาของเขาค่ะ ในครั้งนี้อะค่ะ เขาชัดเจนจริงจังจริงใจ แล้วก็รู้สึกว่าเขาจะ สวีทมากขึ้นอะนะคะ หวานมากขึ้นแหละกับคุณน่ะ ไหนขอดูหน่อยจักรวาลอยากบอกอะไรกับคุณ คุณชาวราศีมังกรคะ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอะไร คุณต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อน ถ้าคุณรู้สึกสับสนในหัวใจหรือว่ากระวนกระวายใจอะค่ะ อยู่นิ่งๆนะ อยู่กับความเงียบและคุยกับตัวเอง ถ้าคนคนนี้กลับมาและคุณรู้สึกว่าไม่โอเคเลย ถามตัวเอง คุยกับตัวเองนะคะ ลองถามตัวคุณเองว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณต้องการอะไร จริงๆแล้วเนี่ย คุณต้องการความรักแบบไหน คุณต้องการคู่รักแบบไหน ฟังเสียงความรู้สึกของตัวเองให้มากๆนะคะ ฟังเสียงหัวใจของคุณที่มันกำลังตะโกนออกมาให้คุณได้ยินเนี่ย ฟังมันเยอะๆ ถ้าเกิดว่าโลกภายนอกอะค่ะ มันฟังเสียงของหัวใจของคุณไม่ชัดเจนอะค่ะ ลองอยู่กับตัวเอง ลองเงียบๆอยู่กับตัวเองนะคะ ไม่ต้องไป ว่าเขา ไม่ต้องไปชวนเขาทะเลาะ ขอเพียงแค่คุณชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองว่าคุณต้องการอะไร แค่นั้นเลย และคุณจะได้คำตอบในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณสุขสมหวังในเรื่องราวของความรักนะ ผิดพลาดไหนไม่ต้องขออภัยด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณชาวราศีมังกรนะคะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ และคู่รักที่มีประเด็นมีปัญหานะคะ เหตุการณ์ระหว่างคุณกับเขาอาจจะสลับกันได้ ความรู้สึกเขา ความรู้สึกคุณอาจจะสลับกันได้นะคะ แล้วก็ การอ่านไพ่เนาะอาจจะไม่ตรงกับคุณทั้งหมดนะคะ หรือว่าอาจจะมีตรงกับคุณบ้างบางส่วนนะคะ หรือว่าไม่ตรงกับคุณเลยนะ แล้วก็อาจจะไม่ตรงกับคุณในทุกๆคลิปนะคะ ดูเพื่อความสนุก ดูเพื่อความบันเทิงนะ โอเค เดี๋ยวเรามา เปิดไพ่เบลล่าของคุณกันก่อนเลยค่ะ อัดหลายคลิปแล้ว คอก็จะเริ่มแบบ ตะกุกตะกักแล้ว โอเค คุณชาวราศีมังกรคะ มันถึงเวลาแล้วนะที่คุณนะคะจะได้รับความมั่นคงในเรื่องของความรู้สึกนะ ความสัมพันธ์นี้ค่ะ จะเข้ามาสอนให้คุณเติบโตขึ้นนะ เดี๋ยวเรามา ดูไพ่ทาโร่ขยายกันหน่อยค่ะ ไพ่ทาโร่จะบอกอะไรกับคุณนะ ในบางท่านนะคะ คุณมีเรื่องระยะทางเนี้ยเข้ามามีบทบาทในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ย เมย์มองว่ามันมีการให้และได้รับอะค่ะ ที่มันไม่ค่อยเท่าเทียมกันสักเท่าไหร่อะนะคะ คุณอาจจะ offer เขาในเรื่องของความรู้สึก เขาอาจจะดูแลคุณในเรื่องของการเงินอะไรแบบนี้ค่ะ คอย support คุณในเรื่องของการให้เงินหรือว่าให้ความรู้สึกอะค่ะ เมย์มองว่ามันมีการให้และได้รับในความสัมพันธ์นี้อะค่ะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะ ที่ค่อนข้างที่จะทุ่มเทแล้วก็ทำงานหนักมากๆนะคะ อาจจะเป็นเขาที่ทำงานหนักหรือว่าตัวคุณที่ทำงานหนักมากๆค่ะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยนิ่งๆกันไป ด้วยการที่เขาอาจจะไปทุ่มเทในเรื่องอื่นๆนะคะ มากกว่าที่จะมาทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้ให้กับคุณ คนคนนี้อะค่ะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนใจร้อนนะ เป็นคนที่แบบทำอะไรรวดเร็ว หุนหันพลันแล่น แล้วก็ค่อนข้างที่จะใช้อารมณ์ของตัวเองเป็นหลักอะค่ะ ไม่ค่อยที่จะมีเหตุผลในการตัดสินปัญหาหรือว่าในการแก้ไขปัญหาสักเท่าไหร่อะค่ะ ในความสัมพันธ์เนี้ยแอบแบบ มาเร็วไปเร็วนะ แบบ เหมือนเมย์จะบอกกับคุณว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันถูกดำเนินไปด้วยการใช้อารมณ์เป็นหลักอะค่ะ มีเรื่องของอารมณ์อะเข้ามามีบทบาทในความสัมพันธ์นี้ด้วย ในบางท่านนะคุณดีลกับคนที่เขาค่อนข้างขึ้นง่ายอะ ขึ้นง่าย หัวร้อนง่ายอะค่ะ นิดๆหน่อยๆเนี่ยเป็นประเด็นละ แล้วก็บวกกับตัวคุณที่ค่อนข้างที่จะมี energy ของความเป็นผู้นำสูง แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ ไม่ค่อยง้ออะไรใครอะค่ะ ก็คือตัวคุณอะมี energy ของคนที่เก่งดูแลตัวเองได้อะค่ะ ทีเนี้ยในความสัมพันธ์เนี้ยมันค่อนข้างที่จะเปราะบาง หลายๆครั้งนะที่ความสัมพันธ์นี้ค่ะทำให้คุณรู้สึกเครียดแล้วก็นอนไม่หลับ คุณค่อนข้างที่จะคิดมากในเรื่องราวของความสัมพันธ์นี้ค่ะ ความสัมพันธ์นี้ทำให้คุณรู้สึก คิดเยอะ คิดมาก แล้วก็รู้สึกกังวลใจ รู้สึกไม่มั่นคงใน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 ความสัมพันธ์นี้อะค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามา ดูกันหน่อยนะคะ ถ้า energy นี้เป็นของคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อนะ เดี๋ยวเมย์ขอดูความรู้สึกเขาหน่อยนะ อืม ตัวเขาอะค่ะทำแต่งงาน สนใจแต่งงาน ขอดูความรู้สึกคุณหน่อยค่ะ อืม อือฮึ ความรู้สึกเขา เมย์จะบอกว่าตัวเขาอะค่ะ ไม่รู้ว่าที่ทำงานหนักเนี่ย เพราะงานเขาเยอะหรือว่าเขาพยายามทำให้ตัวเองไม่ว่าง เพราะว่าในเวลาเนี้ยคนคนเนี้ยรอคุณอยู่ เขารอคุณ เขาคิดถึงคุณ แล้วก็อยากที่จะติดต่อสื่อสารมาหาคุณด้วยนะคะ ในบางท่านนะ คนคนเนี้ยเขารู้สึกไม่รู้จะทำยังไงค่ะ รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เขารู้สึกหาทางออกไม่ได้ในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ก็เลยเอาตัวเองอะค่ะ ไปหมกมุ่นอยู่กับการทำงาน แล้วก็หาเงิน แล้วก็สนใจแต่ในเรื่องของความมั่นคงของตัวเองอะค่ะ ไม่รู้ว่างานเขาเยอะหรือว่าเขาพยายามทำให้ตัวเขาเองไม่ว่างอะค่ะ ทำไมเมย์ถึงบอกว่าเขารอคุณ เพราะว่าในเวลาเนี้ยคุณเดินออกมาหาโอกาสใหม่ๆ สร้างโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองค่ะ คุณรู้สึกว่าไม่อยากที่จะคิดมากในเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอีกแล้ว ไม่ใช่แค่ตัวเขานะที่ไม่รู้จะทำยังไง ตัวคุณเองคุณก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกันค่ะ คุณก็เลยแค่รู้สึกว่าถ้าเรื่องเนี้ยมันหาทางออกยังไม่ได้เนี่ย ขอมาสนใจในเรื่องราวต่างๆในชีวิตของตัวเองจะดีกว่า คุณมองไปถึงอนาคตของตัวเอง โฟกัสในเป้าหมายของตัวเองอะค่ะ เป็นเป้าหมายที่คุณรู้สึกว่าอ่ะมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องแบบสนใจมันสักหน่อย ถ้าเกิดว่ามัวแต่สนใจในเรื่องราวของความรักเนี่ย เป้าหมายเนี้ยมันไม่สำเร็จแน่นอนเลย คุณค่อนข้างที่จะเสียใจ เจ็บหนักมากเลยนะคะ เขาอะยังไม่เจ็บเท่าคุณเลย แต่คุณอะเสียใจมาก คุณเจ็บจนถึงที่สุดละ มันเลยเป็นแรงผลักดันนะคะ ให้คุณเลือกที่จะมองหาโอกาสใหม่ๆ และการที่คุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้อะค่ะ คุณบอกเขานะ คุณพูดคุยกับเขาถึงประเด็นปัญหาที่มันเกิดขึ้น คุณค่อนข้างที่จะคิดมาดี แล้วก็วางแผนมาดี คุณค่อนข้างที่จะใช้เหตุผลค่อนข้างสูงนะคะ ในการตัดสินปัญหาในครั้งนี้ ในการตัดสินใจในครั้งนี้อะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปของความสัมพันธ์นี้หน่อยนะคะอืม คุณชาวราศีมังกรคะเมย์มองว่าตัวเขาอะเดี๋ยวจะติดต่อสื่อสารกลับเข้ามาหาคุณนะ เพราะว่าตัวเขาอะค่ะค่อนข้างที่จะเครียดในเรื่องราวของคุณ แล้วก็ค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมากในความสัมพันธ์นี้ เขาค่อนข้างที่จะนอนไม่หลับด้วยนะในบางท่านน่ะค่ะ ตอนเนี้ยตอนกลางคืนน่ะเขานอนไม่หลับเลย เขารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะค่ะ คนคนนี้จะกลับเข้ามาให้ความมั่นคงในเรื่องราวของความรักกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ครั้งเนี้ยเขากลับมาพร้อมกับความมั่นคงนะ เขาจะกลับมาทำตัวดีขึ้นน่ะค่ะ แต่ ตัวคุณน่ะที่จะรู้สึกว่าคุณเจ็บมาเยอะแล้ว แล้วคุณก็ไม่อยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้แล้ว เพราะคุณรู้สึกเหนื่อย คุณอยากที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มองหาโอกาสใหม่ๆ และที่สำคัญนะ ตัวคุณน่ะค่ะจะมีคนเข้ามาหาคุณด้วย คุณจะรู้สึกว่าคนใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ย เขาก็ให้ความมั่นคงกับคุณได้เหมือนกัน ทีเนี้ยคุณจะมีความรู้สึกสองแง่อะ เหมือนแบบความรู้สึกของคุณน่ะจะแยกออกเป็นสองทาง อยู่ที่ว่าคุณน่ะจะไปต่อกับเขา หรือว่าคุณจะเลือกคนใหม่ๆ คุณแค่รู้สึกว่าที่ผ่านๆมาเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะสนใจในเรื่องราวของเขาเนี่ยเยอะ แล้วก็ไม่ค่อยสนใจคุณ ประเด็นปัญหาต่างๆอะค่ะที่คุณกับเขาอะมีร่วมกันเนี่ย มันยังคงอยู่ในหัวใจของคุณอยู่เลย ตัวคุณน่ะค่ะค่อนข้างที่จะซ่อมความรู้สึกของตัวเองอะหนักมากนะในช่วงนี้ เมย์มองว่ามันจะมีช่วงระยะเวลาหนึ่งอะค่ะที่แวบเข้ามาในหัวคุณว่าคุณอยากที่จะโสด คุณอยากที่จะเป็นโสด แล้วก็ยังไม่อยากที่จะแบบตัดสินใจไปต่อกับคนคนนี้ เพราะคุณแค่รู้สึกว่า คุณอยากที่จะให้สถานะกับเขาอะเป็นเพื่อนกันไปก่อน หมายถึงกับคนเก่าๆเนี่ยนะคะ เราจะยังไม่พูดถึงคนใหม่ๆนะ เพราะว่าประเด็นปัญหาระหว่างคุณกับคนเก่าๆเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยอะค่ะ คุณค่อนข้างที่จะเสียใจนะ แต่ไม่ถา แต่ถ้าถามว่าเขากลับมาครั้งเนี้ย เขาจะให้ความมั่นคงกับคุณไหม เมย์ว่าเขาให้ เขาให้กับคุณได้ ถ้าก่อนหน้านี้นะคะ คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือว่าความสัมพันธ์ที่ไม่มีชื่อเรียกอะไรอย่างเงี้ย การกลับมาของเขาในครั้งเนี้ย เขาจะกลับเข้ามาหาคุณอีกครั้ง เพราะคนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะมีความสุขดี เพราะว่าคนคนนี้อะค่ะ เขาค่อนข้างที่จะมีทุกอย่างแล้วในชีวิต ขาดอย่างเดียวก็คือความรัก และความรักอะค่ะ หนึ่งถ้วยที่หายไปเนี่ย มันอยู่ที่คุณ ถ้าเกิดว่าเขาอะมีความรักก็คือคุณเนี่ย อีกแค่ถ้วยเดียวเท่านั้นแหละ ชีวิตของเขาค่ะจะเต็มสิบเลยนะ แต่เพียงแค่คนคนนี้ ณ เวลานี้อะค่ะ เขามีแค่เก้า และหนึ่งถ้วยที่ในชีวิตของเขาหายไปอะ อยู่ที่คุณ เพราะฉะนั้นนะคะ การกลับมาในครั้งนี้ มันเลยเป็นในรูปแบบที่ชัดเจน แล้วก็มั่นคงกับคุณ ในส่วนของคนใหม่ๆเนี่ยค่ะ เมย์มองว่าเดี๋ยวจะมีคนเข้ามานะ น่าจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ เขาเป็นคนที่มีอายุน้อยนะ แต่ว่าเขามีความมั่นคงในชีวิตในระดับหนึ่งแล้วนะคะ แต่ตัวคุณน่ะ จะรู้สึกซ่อมใจหนักมากเลยค่ะ คุณจะเหมือนคุยได้นะ แต่ถ้าแบบให้ตกลงปลงใจแบบจริง ๆ จังๆอะไรแบบเนี้ย คุณน่าจะยังไม่อะค่ะ เพราะคุณรู้สึกว่าตัวคุณน่ะเพิ่งจะออกมาจากความสัมพันธ์ที่มัน toxic อะ แล้วตัวคุณก็รู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะมีความรัก คุณยังคงแบบเสียใจแล้วก็รู้สึกหมดหวังในเรื่องราวของความรักอยู่อะนะคะ คุณแค่รู้สึกว่าคุณควรที่จะซ่อมใจของตัวเอง ให้มันแข็งแรงเสียก่อน ก่อนที่จะมีความรักครั้งใหม่อะนะ เพราะว่าในเวลานี้อะค่ะ คุณรู้สึกกลัวไปหมดเลยเนาะ คุณรู้สึกว่าแบบเออยังไม่พร้อมอะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณอยากโฟกัสในเรื่องของความมั่นคงของตัวเอง โอกาสใหม่ๆของตัวเองอะนะคะ แล้วก็อยากที่จะทำงานเรื่อยๆไปก่อน แล้วก็อยากที่จะบริหารเวลาให้กับตัวเอง แล้วก็จัดสิ่งต่างๆนะคะ ในชีวิตของคุณเสียใหม่อะนะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณโฟกัสในเรื่องราวของตัวเองนะคะ ทั้งหมดเลยในเดือนมกราคมนี้ ถ้าถามว่า คนเก่าๆอะมีแนวโน้มสูงมากนะว่าเขาจะกลับมาให้ความมั่นคงกับคุณ ทีนี้ก็อยู่ที่คุณแล้วค่ะว่า คุณจะ เลือกทางไหนอะนะ ขอดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของเขากันหน่อยค่ะ ราศีมังกรค่ะ ราศีกุมภ์ ราศีเมถุนค่ะ ราศีมีนและราศีกรกฎ เดี๋ยวเมย์ขอดูไพ่นางฟ้าหน่อยค่ะ เมย์ว่าเขาจะเข้ามาแสดงออกทางความรู้สึกกับคุณนะคะ เขาจะเข้ามาให้ความรักกับคุณมากขึ้นนะ ถ้าก่อนหน้านี้อะค่ะ เขาอาจจะไปสนใจในเรื่องอื่นๆเนี่ย การกลับมาในครั้งนี้อะค่ะ เขาจะให้ความรักกับคุณนะ ไพ่อะค่ะอยากแนะนำให้คุณให้อภัยแล้วก็เรียนรู้นะ ถ้าเกิดว่าคุณยังคงมีความรักให้กับคนคนนี้ เราก็อยากที่จะไปต่อนะ แต่เมย์มองว่าไม่ว่าจะกับคนเก่าหรือคนใหม่อะค่ะ ถ้าคุณอยากที่จะมีความรักอะ คุณจำเป็นที่จะต้องให้อภัยแล้วก็เรียนรู้นะคะ ไพ่แนะนำให้คุณนะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติอะค่ะ ปล่อยให้มันเป็นเป็นไปตามเวลาของมันเนี่ย อย่าไปแบบ control อะไรมันนะ Soulmate เขาอะคือเนื้อคู่คนหนึ่งของคุณเลยอะค่ะ คุณกับเขาอะมีแรงดึงดูดเข้าหากันเยอะมาก เมย์มองว่ายังไงอะมีแนวโน้มสูงมากว่าเขาจะกลับมา เพราะว่าคุณกับเขาอะมีเคมีที่ตรงกัน อย่างที่เมย์บอกอะค่ะว่าหนึ่งถ้วยที่หายไปอะในชีวิตของเขาอะมันมาอยู่ที่คุณ ถ้าเกิดว่าเขาได้ครองรักกับคุณได้คู่กับคุณเนี่ย ชีวิตเขาอะค่ะจะเต็มสิบเลยนะคนคนเนี้ย อื้อฮือ รักแท้ค่ะ ไพ่ใบนี้ออกยากมากเลยนะ ตั้งแต่ที่เมย์อะเปิดไพ่มานะ สี่ ปีอะ ที่เมย์ซื้อไพ่สำรับนี้นะ ไพ่สำรับนี้ค่ะมีอายุ สี่ ปี คุณรู้ไหมว่าไพ่ใบนี้ออกยากมาก แทบจะไม่เคยออกเลยด้วยซ้ำ เขาออกมาแค่ครั้งเดียวที่เมย์แบบใช้เขา ตอนตอนที่แบบซื้อมาใหม่ๆ แล้วก็ครั้งนี้ที่เขาออกมานะ ไพ่ใบนี้ออกยากมาก และคุณได้ไปอะ อย่างที่เมย์บอกนะคะว่า คนคนนี้เขาจะกลับเข้ามาเติมเต็มความรักให้กับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาจะทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยที่ที่คุณจะรักเขานะ ถ้าก่อนหน้านี้อะค่ะ เขาเคยก่อประเด็นก่อดราม่าในเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขา ที่ทำให้คุณกับเขารู้สึกเสียใจเนี่ย คนคนนี้เขาคิดได้แล้ว และการกลับมาในครั้งนี้ค่ะ เขาจะกลับมาให้ความรักที่มั่นคงกับคุณ แล้วก็ไพ่นะคะ อยากให้คุณนะ ลองสนใจสิ่งต่างๆในชีวิตของตัวเองไปเรื่อยๆแบบเนี้ยถูกแล้ว แต่ว่าไพ่อะค่ะ เขาอยากให้คุณแบบลองถามหัวใจตัวเองลึกๆว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณยังต้องการคนคนนี้อยู่ไหม ถ้าเกิดว่าเขากลับมาให้ความมั่นคงกับคุณ ถ้าเกิดว่าเขากลับมาให้สิ่งที่คุณต้องการได้เนี่ย คุณจะยังไปต่อกับเขาอยู่ไหม ท้ายที่สุดแล้วค่ะ ไพ่แนะนำให้คุณนะคะ ใช้ชีวิตของตัวเองไปเรื่อยๆ และขอให้คุณนะคะ เป็นคนเก่งแบบนี้ พึ่งพาตัวเองให้ได้แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ต่อให้วันนี้ค่ะ คุณจะยังไม่มีเขาหรือว่า การที่คุณเดินออกมาจากเขาด้วยความกล้าหาญที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากที่จะอยู่ตรงนั้น ถ้าเกิดว่าเขาปฏิบัติกับคุณไม่ดีอะ คุณทำถูกแล้วค่ะ มันคือสิ่งที่ถูกแล้วที่คุณควรที่จะทำ เพราะฉะนั้นนะคะ การที่คุณเคารพตัวเอง การที่คุณรักตัวเองนะคะ คือสิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็คือเสน่ห์ของคุณอย่างหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นค่ะ คุณไม่ต้องไปวิ่งตามใครนะ คุณใช้ชีวิตของตัวเองไปเรื่อยๆ เดี๋ยวความรักค่ะ มันจะวิ่งตามคุณเองนะ ถ้าเกิดว่าคุณรักตัวเองมากพอค่ะ คุณจะไม่ขอความรักจากใคร แต่จะมีแต่ความรักเท่านั้นแหละค่ะ ที่จะวิ่งตามหาคุณ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณสุขสมหวังในเรื่องราวของความรักนะ ผิดพลาดตรงไหนไม่ต้องขออภัยด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ